ทูนหัวสบายจัง อาบน้ำก็ต้องให้ยายมาฟอกสระให้เอ้ยกู เวรกรรม ไม่เคยเลยจะช่วยตัวเอง ต้องให้ยายรอยาย แล้วมันเคยเรียกยายไหมยายครับหนูรักยายเคยพูดไหมเหรอ ยายทำให้ทั้งนั้นหลับแล้วไง เนี่ยตะไคร้ขึ้นอีกแล้ว สบายจัง มีคนทำให้ทุกอย่าง กินก็มีคนป้อนนอนก็มีคนกล่อม ดูสิเนี่ยไม่เคยช่วยเหลือตัวเองเลยนี่ก็อยากจะเอาไปปล่อยแม่งจังไปปล่อยเขาก็เลี้ยงไม่วันสองวันก็ไม่เอาแล้ว เขาก็ระเบิดมาแล้ว เขาไม่ช่วยเหลือตัวเองโดยใครก็จะเลี้ยงวะตัวไม่ใช่เล็กๆแล้วนี่ฮะ สำนึกมันที่ยายว่านี่ฮะ มันไม่พูดละยายครับอย่าบ่นหนูเลย หนูก็เป็นหมา เรียกยายครับก่อนสิ คนจะได้รักเขาเรียกยายครับมึงเอ้ยคนหาเลย นี่ไม่ต้องให้กูสบายกันแล้วกันกูไม่พูดทั้งนั้น มันน่าไหม เดี๋ยวต้องไปปัดอีกไปเป่าผมอีก ใดก็เป่าไม่ได้กลัว กลัวไปหมด แมวหมากลัวทั้งนั้น นี่เดี๋ยวต้องขัดนี่ มา สงสารยายมั่งไหม ซักผ้ายังไม่เหลือจะซักหมาเลยพูดมาสิยายครับผมขอบใจยายนะครับ ที่สระผมให้หนู พูดสิ พูดมาละคำนี้ยายครับผมขอบใจยายนะครับนี่เอาหัวแม่มเลย นี่ ยายทำทั้งหมดทั้งมวลนี่ยายก็รักเองจังทำไมรักยายไม่นั่นหรอกลูกเอ้ย สำนึกไหมว่ายายรักเองอ่ะ